สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งครับในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ เด่นตัวเน้นยังมา 3 รอบติดนะครับ แต่เจาะไม่มานะครับสำหรับขารูดขาวิ่งรอดไปนะครับ ขาเจาะต้องขออภัยเนาะ ในเมื่อเจาะยัง ไม่แม่นครับ สว่านยังทู่อยู่ก็ไปเล่นรูดวิ่งก่อนก็ได้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ วิธีการเล่นมีหลากหลายมากครับ ไม่จำเป็นต้องเจาะอย่างเดียวนะครับ เพราะไม่เช่นนั้นเขาคงแต่เปิดรับแต่เจาะอย่างเดียว แต่ตอนนี้เขารับเปิดหลายอย่างมากครับ วิ่งบนก็มีลูดก็มีปักก็มีสารพัดครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นเนาะถ้าเจาะไม่แม่นนะครับ หรือถ้าใครแม่นตามท่านนั้นก่อนครับ บายเปิดที่295 295 295 21 ครับ เลขเหลือ 8 ขาด 8 ตัวเดียวครับ เลขในบรรดาเลขกลุ่ม0ถึง9ขาด 8 ตัวเดียวกันครับ ให้ขาด 8 ตัวเดียว และมันมีอย่างนี้ถ้า 8 มา อาจจะมาบนล่างครับ ถ้าเป็นท้าย 8 นะบนล่างนะขารูด 8 อาจจะเด้งบนล่างครับ ถ้ากรณี8เด้ง8มาหลักหน่วยบนล่างนะครับ แต่ส่วนตัวผมไปดูจากตัวเปิดมา จากตัวปิดเช้ามา ซึ่งมันเดินอยู่ตอนนี้ บ่ายเนี้ยผมก็ให้มันแคบๆลงครับ ผมคิดว่าน่าจะท้าย0ท้าย6หรือไม่ก็ท้าย3ท้าย3บนล่าง นะครับ ผมมองอยู่2ความจำเป็นเนี่ยคือ2อันนี้เนี่ยแต่ผมจะเอามารวมล่างกันแล้วกัน ผมเอามารวมล่างกันแล้วผมไปจับตามตารางนะครับ ฮะเข้าใจตรงกันนะ ผมไปรวมล่างกันแล้วไปจับตามตาราง ฮะขารูดขาวิ่งบ่ายนี้จัด6ครับ6336นี่ผมว่าน่าจะมองยังง่ำมาตัวหรือ2ตัวเป็นไปได้นะ มโนไว้ก่อนครับ <coughs> 1600ครับ36อันนี้เอามารวมล่างกัน1ตัว3680เอาทั้งตัวเลขเหลือ8ก็มารวมล่างกันเลย3680แล้วก็8630นี่ก็เอามารวมล่างกันครับ ที่เลขเหลือ0ท้าย3ท้าย8หรือไม่ไอ้ท้าย3ท้าย3บนล่างหรือไม่ท้าย6ท้าย0ผมก็เอามารวมล่างกัน มันจะได้คู่ตามนี้ครับ ประมาณนี้เนาะ83ครับ83 83เนาะร้อยเมื่อวานเขาเปิดเมื่อวาน776ขอดูแป๊บนึงนะครับร้อยอะไรดีร้อยอะไรดีร้อยอะไรดี เมื่อวานนี้เขาเปิดที่776 726ร้อยมา0ไม่0ก็1เพราะ1เขามา1เขามา บน2วันติดแล้ว นะครับโอเคผมใส่0แล้วกัน เอามา0นะครับร้อยมา0 เนาะ100มา0ก็จะได้ 016 000 036 080 080เท่ากับ088นะครับแล้วก็086 030 030เท่ากับ033นะครับ083และ683เลขเหลือที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ติดไป1หางครับ386 683นะครับ อันนี้แถมไปตัวละบาทนะครับ6กลับก็6บาทสายตรงโต๊ะก็2บาทอันนี้แถม มันตั้งงีดแต่มันเจอกลัวมันจะมาเจอหน้ากัน <laughs> กลัวจะมาเจอหน้ากันมโนไว้ก่อนนะครับมโนไว้ก่อนครับประมาณนี้สำหรับหุ้นนิเคอิภาคบ่ายครับ หุ้นนิเคอิภาคบ่ายเนาะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับเอาแค่นี้เนี่ยเอาแค่นี้นะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกัน จีนบ่ายและห่างเสียงบ่ายตอนนี้จีนห่างเสียงบ่ายผมไปคิดจากตัวเปิดนะครับผมต้องรอเที่ยงไปแล้วคิดถึงจะคิดได้เนาะขอขอบพระคุณครับรวยๆครับสวัสดีครับ